สวัสดีครับผมเอ็มร้าน Success นะครับวันนี้จะมารีวิวติดตั้งเกจในตัว New Yaris นะครับ New Yaris นะครับมาไก่เกจ TS Zero นะครับมาดูกันเลยนี่ New Yaris นะ อ่ะชแวบมาเป็นรถนะครับ นี่ตัวเดียวเลยนะครับไม่ต้องมีเกจตัวอื่น เป็นเกจตัวเดียววัดครบๆเลยนะครับมาดูกันว่าเป็นยังไงนะครับ TS Zero นะครับผม สตาร์ทรถนะ สตาร์ทรถนะครับผม อ่ะ โอเคเกจก็จะติดขึ้นมา ตามหน้าที่ของเขานะครับผม นี่สวยงามครับ TS Zero อ่ะมาแล้วนี่ เรียบร้อยนะครับ อ่ะมาดูกัน TS Zero เนี่ยสามารถเปลี่ยนหน้าได้ครับกดปุ่มกลางข้างบนนี้นะครับมีทั้งหมด สิบหน้านะครับนี่นะครับ เปลี่ยนได้เลยนะครับ เพียบ โอ้โหเยอะแยะไปหมดเลยนะครับ ครับเป็นหน้าแบบพวก test เบรกพวกอะไรพวกนี้ครับ นี่นะครับ ชอบหน้าไหนเราก็กดเลือกได้เลยนะครับ แล้วก็จะมีนาฬิกาบอกมุมขวาล่างนะครับตอนนี้ห้าโมงนะครับห้าโมงสามสองนะครับ นี่นะครับ วัดครบๆนะครับดูได้ทุกค่าของรถนะครับผม สามารถเปลี่ยนค่าในแต่ละช่องได้นะครับรุ่นนี้จะเปลี่ยนได้หมดนะครับอ่ามาดูกัน เช่นจะเปลี่ยนเนี่ยจะเปลี่ยนแถวสองแถวสามแถวสี่หรือว่าแถวบนสุดก็ได้นะครับนี่ เปลี่ยนได้เลยนะครับเปลี่ยนค่าได้ วัดรอบวัดอะไรมีหมดนะครับ อัตรากินน้ำมัน แวคคัมนะครับ กิโลเมตรนะครับเวลาสตาร์ทรถนะครับมีหมด มีแบบสูงต่ำน้ำทะเลน้ำมันเครื่องก็มีนะครับนี่แปดสิบสามนะครับความร้อนน้ำมันเครื่องนะครับ เนี่ยดูได้ครบๆเลยนะครับผม เปลี่ยนค่าได้ทุกช่องนะครับไม่ชอบค่าไหนก็กดเปลี่ยนเอานะครับนี่ บางยี่ห้อจะเปลี่ยนได้แค่สองช่องเนาะบางรุ่นนะครับนี่จะเปลี่ยนได้ทุกช่อง ครับ โอเค อ่ะ ต่อมาก็ เข้าไปตั้งค่าต่างๆได้นะครับเป็นเมนูภาษาไทยนะครับตรงนี้นี่เมนูไทยเห็นไหม เราอยากจะเตือนรอบเตือนความเร็วเราก็เข้าไปนะครับจะเป็นเมนูภาษาไทยทั้งหมดนะครับเขียนยี่ห้อนี้จะเป็นเมนูไทยนะครับ ลูกค้าจะได้ใช้งานง่ายนะครับใช้งานง่ายเข้าใจได้ง่ายนะครับผมพอเป็นภาษาไทยนะครับ ส่วนใหญ่ก็จะเป็นภาษาอังกฤษนะยี่ห้ออื่นนะยี่ห้ออื่นส่วนใหญ่จะเป็นภาษาอังกฤษแต่นี่จะเป็นภาษาไทยนะครับ โอเค TS Zero นะครับสวยงามนะครับคันนี้ใน Toyota New Yaris นะครับ New Yaris ตัวใหม่นะครับใส่ตัวเดียวเลยนะครับไม่ต้องตัดต่อสายไฟไม่ต้องเปิดฝากระโปรงอะไรทั้งนั้นนะครับเสียบปลั๊กอย่างเดียวนะครับอ่ะเดี๋ยวผมก้มให้ดูก่อนว่า New Yaris เสียบปลั๊กตรงไหนนะครับ ขออนุญาตก้มหน่อยนะก้มตรงนี้นะครับ นี่นะครับนี่แค่ตรงนี้เลยนะครับ จบเลยนะครับแค่เสียบปลั๊กอย่างเดียวนะครับแล้วก็ลากสายขึ้นมาตรงนี้นะครับ เสียบปลั๊กได้เลยนะครับผม สวยงามครับสวยงาม TS Zero นะครับ มีหลายหน้าใครชอบหน้าไหนเราก็ เปลี่ยนได้เลยนะครับผม สวยจริงๆ โอเคนี่ มีหน้าแบบเหมือนรถ Lamborghini นะครับ เหมือนรถ Lamborghini แล้วมีบอกทิศทางเลยนะนี่ไปมุ่งหน้าไปทางทิศเหนืออะไรอย่างเงี้ยครับ บอกหมดนะครับ นี่นะครับ โอเคนะครับ เกจไหลลื่นนะครับ ไหลลื่น smooth นะครับ นี่ smooth นะครับ โอเค ราคาไม่แพงนะครับ สินค้ารับประกัน สอง ปีเต็มนะครับ นี่ TS Zero นะครับ นี่จะมีโลโก้ตรงนี้นะครับ ความเร็วมีอะไรหมด โอเคนะครับ ก็ใครสนใจเกรดสวยๆแบบนี้ก็ทักมานะครับใส่ได้ทุกรุ่นนะครับ แค่เสียบปลั๊กนะครับ ไม่ต้องตัดต่อสายไฟเลยนะครับ อันนี้เป็น New Yaris นะครับ ขอบคุณลูกค้า New Yaris คันนี้มากนะครับ ที่มาใช้บริการ Success Racing Shop ของผมนะครับ ขอบพระคุณมากครับ สวยงามครับผม นี่นะครับขออนุญาตดับเครื่องนะครับ ผมดับเครื่องนะ ดับเครื่องปึ๊บดับเครื่องเกจก็จะดับไปตามหน้าที่ของเขานะครับผมก็ฝากกดไลค์กดแชร์ใน Facebook YouTube ให้หน่อยนะครับ ขอบคุณมากครับ ใครสนใจทักมานะครับ